ของแต่ละขานะครับ ผมวัดเอาตรงที่ขาในนะครับ ตรงขาในนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่ห้านิ้วเท่ากับ สิบสามเซนติเมตรนะครับ สิบสามเซนติเมตรนะครับ ฝั่งนี้ เดี๋ยวดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็แคบ ไม่เท่ากันนะครับ ฝั่งนี้ก็อยู่ที่สิบสองเซนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของช่องศักดิ์ นรินทร์นะครับ วันนี้ทางช่องศักดิ์ นรินทร์จะพา ทุกท่านมาทำความรู้จักกับ ตัวขาตั้งรอกโซ่นะครับ ด้านหลังนะครับ ที่ผมใช้งานไปหลายๆ งานแล้วนะครับ ที่ทำงานให้ ยกโน่นยกนี่ยกนั่นนะครับ ให้ท่านได้ดูนะครับ วันนี้จะมาทำความรู้จักกันนะครับว่าเขา เป็นมายังไงแล้วก็ เขาทำงานได้หลายอย่าง เรา มันจะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ประกอบกับเหล็ก มีท่อนเหล็กแล้วก็มีขาเป็นขาไม้ไผ่นะครับ ความถ่างความกว้างของเขาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีตัวน็อตอะไรยึด ผมก็จะ วันนี้ก็จะให้ความรู้แบบละเอียด เลยนะครับ แล้วก็จะยกไม้ให้ดูด้วยนะครับ วันนี้ก็ ฝากไปด้วยนะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่คือขาตั้งรอกโซ่นะครับ ที่ผมได้ล้มลงมาแล้วนะครับ ส่วนตัวที่ ใช้ก็เป็นไม้ไผ่นะครับ เป็นขาไม้ไผ่นะครับ ตัวนี้เป็นไม้ไผ่บงนะครับ แล้วก็ผสมกับไม้ไผ่เสียงไผ่นะครับ ตัวนั้นก็ไม้ไผ่เสียงไผ่นะครับ ตรงนี้เป็นไม้ไผ่บงนะครับ ตรงนี้ เฉพาะขานี้นะครับ เขาจะมีเนื้อที่แข็งแรงนะครับ เป็นเนื้อไม้ที่แข็งแรง นี่คือตัวที่ทำให้ขาไม่หลุดเวลาเรา ใช้งานนะครับผมก็เลยเน้นย้ำว่าต้องมีน็อตตรงนี้ล็อกไว้ด้วยนะครับ ถ้าท่านใดที่อยากจะทำนะครับ ให้ล็อกตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้ผมใช้น็อต เบอร์ สิบเจ็ดนะครับ ตัวน็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ตรงนี้เรา ผมจะล็อกล็อกขาไม่ให้เขาขยับนะครับไม่งั้นเวลาเราเอาขึ้นไปสูงๆขามันหลุดออกก็จะเกิดอันตรายได้นะครับตรงนี้ต้องต้องระวังนะครับและถ้าใครทำก็ต้องมีนะครับ ก็คือผมใช้น็อตสองตัวนะครับมีตัวผู้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเมียตัวหนึ่งนะครับ มาเชื่อมติดแล้วครับเจาะรู ตรงเหล็กแป๊บนะครับ แล้วก็ เวลาเรา ขันน็อตเข้าไปให้แน่นมันก็จะไปโดนล็อกตรงไม้ไผ่ไว้นะครับ ไม่ขาเขาหลุดนะครับตรงนี้ก็สำคัญที่สุดนะครับแล้วก็ ที่สำคัญอีก สิ่งหนึ่งนะครับก็คือดันให้ขาให้สุด ให้ถึงข้างบนเลยนะครับเวลาเราใช้งานนะครับ ต้องดูให้ดีว่าให้ขาให้เขาถึงข้างบนนะครับ เขาจะได้รับน้ำหนักได้ เท่ากันและเผื่อถ้าเราดันไม่ไม่สุดนะครับ ถ้าดันเราดันมาประมาณนี้นะครับ เวลาเราใช้งานไปนะครับ ตัวนี้เขาอาจจะหลุดขึ้นไปข้างบนแล้วก็จะทำให้เกิดอันตรายแก่เราที่ตอนที่เราทำงานนะครับตรงนี้ก็ ให้ระวังนะครับ เป็นข้อควรระวังเลยแหละครับผม ผมจะถอดขาออกให้ดูแล้วครับเดี๋ยวผมก็จะวัดให้ดูความถ่างแล้วก็แป๊บตรงนี้ กว้างเท่าไหร่นะครับใช้ความยาวเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ผมจะให้รายละเอียดเลยนะครับเพราะว่ามีหลายท่านโทรมาสอบถามว่าผมใช้แป๊บ แป๊บอะไรนะครับแล้วก็กี่นิ้วนะครับขาผมยาวกี่ เมตรนะครับ ผมก็จะบอกให้ในคลิปนี้เลยนะครับจะได้ รับรู้ไปด้วยกันเลยนะครับเวลาท่านจะไปทำใช้เองก็จะได้ เข้าใจแล้วก็ทำได้เลยนะครับแล้วก็เอาไปใช้ งานได้ ได้เลยนะครับไม่ต้อง ไปทดลองใหม่อีกรอบนะครับก็คือผมดูคลิปผมให้จบแล้วก็ ไปประมวลแล้วก็ทำออกมาใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดออกนะครับ นี่นะครับผมถอดเหล็กออกมา ถอดขาไม้ออกมาทุกตัวแล้วนะครับ นี่คือเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเวลาเรา ขันน็อตเข้าไปนะครับ เขาจะออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะประดันขาไม้ นะครับ เวลาเราดันเวลาเราใส่ก็คลายน็อตออกให้สุดนะครับ แล้วก็สอดขาไม้เข้าไปนะครับ ให้สุดนะครับ เขาจะได้รับน้ำหนักด้านบนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ นะครับ มันจะไม่สวยนะครับของผมเพราะว่าผมใช้เหล็กที่ผมมีอยู่แล้วเศษเหล็กที่มีอยู่แล้วนะครับ เวลาผม ทำนะครับ ผมก็หยิบหยิบเศษเหล็กมาทำนะครับ มันก็เลยจะไม่สวย แต่ตรงนี้ผมก็ใช้ความแข็งแรงก็คือเหล็กที่หนาหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราเอาเกี่ยวตรงนี้ แค่ให้ยึดไม่ให้เขา ถ่างแล้วก็ หุบเข้านะครับ ตรงนี้ก็ ก็ไม่ต้องใหญ่มากก็ได้ เพราะว่าแต่ตรงนี้ตัวเกี่ยวตะขอต้องให้ใหญ่นะครับ ตรงนี้นะครับ ต้องให้ใหญ่ เพื่อความแข็งแรงนะครับ เวลาเรายกของหนักๆนะครับ แต่ถ้ายกไม่หนักก็ใส่ตรงนี้ก็ใส่ได้นะครับ ใส่เหล็กเฉพาะตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกใส่ตรงนี้ ให้มันแข็งแรงไปเลยนะครับ ก็จะมีเหมือนกันทุกตัวนะครับน็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับ สังเกตว่าผมจะเจาะรูนี่นะครับ เจาะรูเหมือนกันทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นใบเครื่องตัดหญ้านะครับ เครื่องตัดหญ้าเก่าที่เรากะว่าทิ้งไปแล้ว ตัวนี้ก็คือเศษเหล็กที่ผมมีอยู่นะครับ ผมก็เอามาเชื่อม ตัวนี้ก็เป็นเหล็กที่เหลือนะครับ ที่ผมเอามาทำ หน้าบ้านนะครับ มันเหลือผมก็เลยเอามาใช้ประโยชน์นะครับ จะมีเสียงรบกวนนะครับ เพราะว่าพอดีบ้านผมมันอยู่ติดกับถนนในหมู่บ้านพอดีนะครับ ก็มีเสียงรถผ่านไปผ่านมานะครับ ก็จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีธรรมชาติในการ ที่มีนกมั่งเสียงนกเสียงไก่อะไรบ้างนะครับ ก็ ก็ธรรมชาติดีนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูเลยนะครับ แป๊บของผมที่ใช้ก็คือเป็นแป๊บ นี่นะครับ ผมเคยบอก ท่าน เอฟ ซี ท่านใดที่โทรมาถามแล้วนะครับ ผมบอกว่าใช้สามนิ้วนะครับ แต่ตรงนี้ก็ไม่ถึงหรอกครับ ของผมจริงๆอ่ะถ้าสามนิ้วมันก็ใหญ่กว่านี้นะครับ ของผมก็ใช้อยู่ที่ สองนิ้วนะครับสองนิ้วหนึ่งสี่นะครับ ก็คือหกเซนนะครับ หกเซนติเมตรนะครับ ตัวนี้ก็ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูความถ่างนะครับ ความถ่างของแต่ละขานะครับ ผมวัดเอาตรงที่ขาในนะครับ ตรงขาในนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่ห้านิ้วเท่ากับ สิบสามเซนติเมตรนะครับสิบสามเซนติเมตรนะครับฝั่งนี้ เดี๋ยวดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็แคบ ไม่เท่ากันนะครับฝั่งนี้ก็อยู่ที่สิบสองเซนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะแคบเข้ามาอีกนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้ก็อยู่ที่สิบสองนะครับมีฝั่งนี้ก็ถ่างหน่อย จริงๆตอนที่ผมทำผมไม่ได้ ใส่ความถ่างนะครับก็คือผมทำว่ากะว่าใช้งานไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้ว่าจะใช้งานได้หนักขนาดนี้นะครับแต่พอเราทำแล้วมันก็ใช้งานได้จริงแล้วก็ใช้งานได้สารพัดประโยชน์จริงๆนะครับช่วยงานเราได้เยอะ เลยนะครับมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ใช้งานเรา ไม่ต้องเรียกคนมาเป็นสิบคนก็ได้นะครับใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แล้วก็มีรอกโซ่อีกตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยงานผม ก็สังเกตว่าผมทำงานได้หลายอย่างหลายชิ้นแล้วนะครับก็เหมือนอย่างเดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นยก ล้มเสาตรงนั้นนะครับแล้วก็ผมก็จะยก เสาตรงโน้นนะครับผมก็จะล้มลงให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ก็ใช้งานได้ได้หลายอย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปยกตอไม้ตรงนั้นด้วยนะครับ นั่นนะครับตอไม้ตรงนั้น คือผมจะเอาดินใส่เข้ามานะครับผมก็จะยกตอไม้ตรงนั้นขึ้นมาโดยลอกโซ่นะครับ โดยขาลอกโซ่ตรงนี้แล้วก็ตัวลอกโซ่นะครับ ก็คือใช้ขุดดินออกแล้วก็เราใช้ ตัวขาลอกโซ่ดึงขึ้นนะครับมันก็จะ ทุ่นแรงเราไปเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเหลือ อีก ความยาว ของแป๊บนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดความยาวของแป๊บให้ดูนะครับว่ายาวอยู่เท่าไหร่ยาวอยู่ที่ก็กะประมาณก็อยู่ที่ยี่สิบเซนนะครับก็ประมาณแปดนิ้วนะครับ ประมาณแปดนิ้วนะครับ ก็เท่ากัน ทั้งสามตัวนะครับ เท่ากันทั้งสามตัวนะครับความถ่างก็อยู่ที่ ความถ่างให้มันอยู่ได้ที่สิบ สิบสองเซนติเมตรนะครับความถ่างของขาแต่ละขานะครับสิบสองถึงสิบสามเซนติเมตรแล้วก็ เวลาเรายกถ้าถ่างมากเกินไปนะครับ เอ่อคือผมใช้งานมาแล้วถ้าถ่างมากเกินไปนะครับ รับน้ำหนักเขาจะรับน้ำหนักเอ่อยกหนัก ไม่ได้นะครับเพราะว่าขาเขาจะเป๋ออก นะครับ แต่มันมีข้อดีข้อเสียนะครับเวลาเราทำไม่ถ่างเยอะห่างสิบสองนิ้ว ประมาณนี้นะครับมันก็จะรับน้ำหนักได้เยอะแต่ ข้อควรระวังก็คือระวังมันล้มนะครับ ระวังให้มากที่สุดก็คือเวลาเรา ยกของ ขึ้นไปแล้วเวลาเราเอาลงระวังเขาจะล้มนะครับ ให้เราระวังตรงนี้ด้วยนะครับเวลาใช้งานนะครับ ท่านที่เคยทำแล้วก็ลองลอง ลอง ลองดูนะครับว่ามันจะ มันจะเป็นยังไงนะครับ เวลาเราใช้งานต้องต้องระวังด้วยนะครับ วันนี้ก็มา รีวิวนะครับ รีวิวตัวขาตั้งรอกโซ่นะครับ ที่ผมทำมาเองใช้เองนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ หลากหลายนะครับ ใช้งานเครื่องทุ่นแรงที่ดีที่สุด ของผมตอนนี้ก็คือตัวนี้ครับ เจ้าตัวนี้คือขาตั้งรอกโซ่นะครับ รีวิวทำเองใช้เองนะครับ มันสุดยอดจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปยกต่อไม้ให้ดูนะครับ ว่าจะยกขึ้นจริงๆหรือเปล่า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ของช่องศักดิ์ นรินทร์นะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปยกไม้กันเลยครับ ไปยกต่อไม้กันเลย ผมก็ ตัด รากไปเป็นบางส่วนแล้วนะครับที่ที่มองเห็นนะครับ แต่บางส่วนก็ไม่ได้ฝั่งนี้ไม่ได้ขุดเลยนะครับ ก็ขุดแค่ฝั่งโน้นนะครับหน่อยนึง ก็ไม่ได้ขุดรอบนะครับ ก็ตอไม้เป็นตอที่ ไม่ใช่ไม้แห้งนะครับเป็นไม้ที่ ยังไงนี่อยู่แต่ยังสดอยู่นะครับผมตัดออกแล้ว ก็จะ ใช้รอกดึงขึ้นนะครับ นี่นะครับผมก็จะใช้รอกเกี่ยวตรงนั้นแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ นี่คือในการตั้งขาลอกนะครับตั้งให้เป็นฉากนะครับ ตั้งให้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ เราก็จะรับน้ำหนักได้ดีนะครับ ตัวนี้ขาของผมอยู่ที่สองเมตรเกือบสามเมตรครับสองเมตร แปดสิบ สองเมตรเก้าสิบนะครับ แล้วก็ความถ่างด้านล่างนะครับก็อยู่ที่ มันก็จะถ่างมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนั้นก็คือความถ่างอยู่ที่ ที่สิบสอง สิบสองเซนติเมตรนะครับ ขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับแตกมาหมดแล้วนะครับ ตอก็เริ่มเอียงแล้วครับ ตอไม้เริ่มเอียงแล้ว ก็ แตกขึ้นหมดแล้ว นะครับ ฝั่งตรงโน้นก็แตก นะครับ ก็จะ ลงไปฝั่งโน้นเลยนะครับหงายไปฝั่งโน้นเลย ก็เปลืองแรงเราไปเยอะนะครับ ประหยัดแรงเราไป นะครับมีตัวช่วยก็คือ รอก ตั้งโซ่นะครับ อันนี้แข็งเป๊กเลยนะครับ โซ่นี่ตึงเลยนะครับ ขึ้นหมดแล้วนะครับแตกหมดแล้ว เรียบร้อยครับ เราจะดูรากแก้วจะมีหรือเปล่าน่าจะไม่มีนะครับ ตัวนี้เป็นต้นผักติ้วนะครับ ลงมาเลยครับ ลงแล้ว แตกมาเลยนะครับ ยังไงใครถ้าเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับของช่องศักดิ์ นรินทร์นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปขอบคุณและสวัสดีครับ